ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่ขอฝากร้าน Boost Shop บริการขายแอปดูหนังพรีเมียมราคาประหยัดราคาสบายกระเป๋า มีแอปให้เลือกมากมายใครสนใจพี่จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผมและในคอมเมนต์ก็มีนะครับผมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับทุกคน
ก็สวัสดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky XD กันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ Roblox กับแบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับทุกคนตัวรันที่พี่ใช้ในวันนี้ก็คือตัว ทั้งตัวรันแล้วก็สคริปต์จะอยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนโอเคเราไปดูคลิปกันต่อได้เลยอันนี้ก็จะเป็นหน้าตา UI สคริปต์ที่พี่มาแจกในวันนี้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันคร่าวๆดีกว่าทุกคนว่าสคริปต์นี้ทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมเปิดมานะครับผมก็จะอยู่เกี่ยวกับออโต้ฟาร์มเลยนะครับทุกคนนี่มีออโต้ฟาร์มนะครับผม ประมาณนี้เลย photo farm บอสอะไรแบบนี้ก็มีนะครับทุกคน แล้วก็มีแบบเลื่อนมาล่าสุดก็จะเป็นฟาร์ม mastery นะครับทุกคน ฟาร์มได้ทั้งผลปีศาจแล้วก็ปืนเลยนะครับทุกคนจะอยู่อันนี้เลย ส่วนอันบนนะครับผมก็จะเป็นผู้พัฒนา Discord นะครับทุกคนก็ใครอยากติดตามผลงานอะไรต่างๆ ก็สามารถเข้า Discord ไปติดตามกันได้เลยนะครับทุกคน ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับ quest item นะ ฟังก์ชันก็ครบๆเลยนะครับผมทำหมัดทำดาบ หรือว่าจะทำดาบโอเด้งคู่ก็ทำได้ในนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นการอัพ stack นะครับทุกคน นี่ก็เป็นการลงน้ำทำผลตื่นสุ่มผลก็อยู่หน้าเลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็น teleport นะครับผม teleport ไปเกาะต่างๆนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็น shop นะครับผมซื้อได้ทั้งหมัดทั้งดาบแล้วก็ของต่างๆเลยนะครับทุกคน นี่มีซื้อเผ่าด้วยนะครับผมถ้าเราแบบว่าทำภารกิจปลดเผ่าอะไรได้ของมันแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการ rejoin เซิร์ฟนะครับ hop เซิร์ฟก็เป็นโค้ดนะครับผมก็เป็น EP คูณ2นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นเกี่ยวกับ setting การตั้งค่าในการฟาร์มนะครับทุกคนประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวเรามาดูความลื่นของไมค์ในการฟาร์มกันดีกว่าทุกคนพี่ก็ขอเลือกเป็น ฟาร์มเลเวลแล้วกันทุกคนก็ patch ใหม่ก็เวลมันก็จะอัพขึ้นนะครับผมก็จะคือเรา จะตันที่ 2,000 กว่านะครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทุกคนกับสคริปต์ที่พี่แจกในวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย